ของเพิ่นงามจั่งใดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อากาศหกเจ็ดโมงเช้า อากาศจะสามสิบองศาแล้วเด้นี่พี่น้อง เออ อากาศร้อนมากๆนะคะ มันต่างกับเราอยู่เมืองฝรั่งซ้ำอ่ะ บ้านเฮาเมื่อเช้านี้ลูกสาวบอกว่ายี่สิบองศาเท่านั้น เป็นกรีนเฮาส์ของน้าสาว เพิ่นปลูกเบี้ย เพิ่นปลูกเบี้ยมักใบมะต้นมะกรูดไว้ขาย เพิ่นว่าเพิ่นขายอันน่ะเต้าละสิบดอล อยู่ในนี้มีประมาณพันเต้าพี่น้อง แล้วแต่ละมื้อนี่เพิ่นจะมีลูกค้ามาซื้อ บางวันก็มีหลาย บางวันก็มีน้อย แต่ว่ามื้อวานนี้ มื้อวานนี้เพิ่นมีลูกค้ามาซื้อไปอ่ะสามสิบเต้า โอเคนะคะ สามสิบเต้าคูณสิบดอลลาร์พี่น้อง แล้วน้าเฮานี่เพิ่นอยู่บ้านนี่เพิ่นก็เพาะเบี้ย มีเบี้ยผัก เบี้ย เบี้ยต้นอ่า ต้นขี้หูด แล้วก็มีเบี้ยอ่า พริกเนาะ มะเขือ แล้วก็ดอกเอ่ออิหยัง เมื่อตะกี้ที่ดาถ่าย อ่าอิหยัง หาง หางจระเข้อะ ว่านหางจระเข้เนาะ นั่นล่ะ เพิ่นอ่ามีฝีมือในการอ่า อ่าเพาะเบี้ยปลูกฝังอ่าของเพิ่นนี่ซื้อไปแล้วรับประกันว่ามีดอกมีผลว่าจั่งซั้นเนาะ นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นเก่งเดะด้านนี้น้าสาวกับน้าบ่าวนี่ เพิ่นเก่งหลาย ตัวนี้สิขึ้นมาเป็นเบี้ยน้อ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 ยก่อน ก่อนเพิ่นสิเอาไปใส่เต้า ไปแยกเต้า แยกเต้าแล้วก็หลังจากนั้นเพิ่นก็นับเป็นอาทิตย์เป็นวันเท่านั้นเท่านี้วันล่ะเพิ่นก็จั่งขาย แม่นเต้าน้อยๆที่ว่าเพิ่นก็เวลาเพิ่นขายเต้าใหญ่ไปปุ๊บเพิ่นก็เพิ่นก็เพาะเบี้ยน้อยไว้โลด แล้วเวลามันขึ้นมาได้ประมาณน่ะเท่านั้นเท่านี้อาทิตย์ เพิ่นก็จั่งจะขายแบบนี้นะ นี่แบบนี้แหละ นี่แม่นต้นขี้หูด ต้นใบมะกรูดนะคะ นี่ อยู่บ้านน้าสาว เพิ่นเพาะไว้ขาย นี่ เพาะเป็นกระถางกระถางไว้ไผอยากสั่งออเดอร์มาทางอันน่ะออนไลน์เพิ่นก็ส่งให้คือกัน ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเบิดอยู่แคลิฟอร์เนียนี่พี่น้อง ตาออนซอนคือหยังนี่ มะกะทัน อันนี้ต้นพุทราพี่น้อง นี่ มะกะทัน ตอนนี้ยังบ่ทันสุก แต่ว่าก็เป็นหมากหลายหลาย นี่ ไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็มีอ่า ผลหมากรากไม้แตกต่างกันไป นี่ อันนี้แม่นบ้านอยู่เมืองแคลิฟอร์เนียเนาะ นี่ต้นมะกะทันลูกดกเชียว ต้นพุทราพี่น้อง ก็ยกกระถางไปเลย สิเอากระถางใด เดี๋ยวจะบอกราคา <laughs> จักเพิ่นขายกระถางละเท่าใด ยังไม่ได้ถามราคา นี่ เห็นไหมคะ เป็นกระถางอัน หางจระเข้งามๆ เห็นบ่พี่น้อง นี่ บ้านน้าสาว นี่ อันนี้ก็ต้นใหญ่ เป็นหมากเป็นใบ อ่า อยู่อเมริกานี่ก็มีหลายรัฐเนาะ แบบทางรัฐฟลอริดาเพิ่นก็แฮ่งหลายแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นอ่า สวนใหญ่ๆแบบส่งทั่วไปของอ่าอเมริกาบ่ แต่ว่าอยู่แคลิฟอร์เนียนี่ เพิ่นจะเป็นฟาร์มบักใหญ่บักใหญ่ แล้วก็ส่งทั่วอเมริกา อันนี้แม่นใบอ่า ใบชะพลูเนาะ แม่นผักอีเลิศเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่อยู่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเต้าเป็นเต้าคือกัน นี่ เพิ่นสิเพาะไว้ อันนี้อยู่หลังหลังบ้านเพิ่นเด้อ อยู่หลังบ้านเพิ่น รดน้ำ อันนี้แม่นบักเขือไทย เราปลูกกินเองอยู่บ้าน บ่ได้ปลูกขายดอกตัวนี้ นี่ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูด มะเขือพริก โอ้ บ่เคยได้ซื้อจักเทื่อพี่น้อง ปลูกกินเอง โหระพาก็งามงาม
เขาสิไปปลูกเฮ็ดหยัง
ก็งามทุกอย่างนั่นแหละ
เขามีปลูกมีขายอยู่
เออ
เขาปลูกแต่แนว
มะละกอเพิ่นปลูกอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นหน่วย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ บ่ได้ตั้งใจปลูกว่าซั้นนะ เพราะว่าบะ มะละกอบ้านเพิ่นมันก็บ่ได้แพง ต้นมะละกอ มะเขือเทศ มะเขือพวง มันหน่วยน้อย หน่วยน้อยๆแต่มันหักส้มตำแซ่บ มันก็ผักแพรว กินกับไข่ลูก <laughs> เออ มื้อวานนี่ไข่ลูกมันไข่ลูกไก่บ่น่ะ เพิ่นมาขายส่วนหลายเป็นไข่ลูกไก่ นี่ แต่ละวันนี่ด้าจะไปถ่ายอ่ะ อ่า อ่า แต่ละยะแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ว่าอยู่เมืองแคลิฟอร์เนียอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียนี่เมืองอันเฟรสโนนี่เพิ่นน่ะ อุดมสมบูรณ์คือ คือเฮาเว้าหั้นแหละ ว่านะเพิ่นบอกแล้วว่าอยู่นี่เด้อ ทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยอ่า ขออย่างเดียวขยัน ถ้าบ่ขยันก็จบ <laughs> นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นนี่ดาไปถ่ายหยังน้อ เซอร์ไพรส์ สวัสดีจ้า